นี่คือความรู้สึกของคุณในวัยเด็ก ปิดไฟ
Run.
เปิดกล่องคุกกี้
อ่าหิวข้าวจังกินอะไรดี โอ้กล่องกี้โอ้น่ากินจังเลย เอล เออจะเออ
และนี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเจอแก้ว นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อประตูเปิดเอง กลัวเงา นี่คือความรู้สึกของคุณเมื่อเจอไม้หนีบผ้า
เออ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  เออ